แม่แพรวแฮปปี้มาและจ้าอรุณสวัสดิ์ยามเช้าจ้านี่แหละ มาอยู่สถานที่ทงไฮ่ทงนาเฮานี่แหละอีกจักหน่อยเฮาก็สิได้มาอยู่ทงนาแบบถาวร ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ปรับปรุงพื้นที่ปรับปรุงเนื้อที่เพื่อที่เฮาจะมีโครงการ ขายต้นไม้เฮ็ดสวนผักเนาะค่ะพี่น้อง จ้าก็อย่างที่บอกกันละเฮาสิ เฮ็ด สวนผัก ขายต้นไม้ขายผักบัดนี้ก็ได้สั่งเสามาเพื่อที่ว่า สิมานั่น เฮ็ดหลังคาสแลน เขาก็ต้องขุดหลุมฝังเสา บัดนี้ลุงหนึ่งเราได้ ม่านวัดให้แล้วมาตีตารางให้แล้วแม่แพ้วก็เลยขุด ขุดได้สองหลุม สองหลุมสามหลุมทั้งหมดเขาจะขุด12หลุม สิขุดเพื่อที่ว่าจะให้เป็นหลังคาค่ะ นี่ แม่แพ้วก็ขุดไปเรื่อยๆ โอ้ยก้อนใหญ่อึ๊บ เขาจะขุดลึก50 เซนนะจ๊ะ ขุดลึก50 เซน มันได้50หรือยัง ลงหนึ่งเราให้วัดจังสิ ประมาณนี้บ่ อีกสักหน่อยนึง ขุดเสา ป้าไปยัง ขุดเสากลางสแลนกลางหลังคาเทหลังคา เอาเสาลง <laughs> ตู้ตองบอกถ่ายอีกแล้วถ่ายอีกแล้วท่าน ข่อยนี่น่ะเป็นคนขุดหลุมน่ะ ขุดหลุมผู้เดียวเลย 12 หลุมเก่งบ่
เอาขุดแล้วคือว่าเอาเสาลงน้ำซะนะ
โอ้ยมันก็ยกบ่ไหวละล่ะเอ้ย บัดนี้สิกางหลังคาสแลนบัดนี้ นี่
รถเชื่อมกับนี้
นี่
เอาลงแล้วเขาก็นั่งเบิ้งหมดเนี่ย เปียแล้ว ก้อนเล็ก เมียน ขาสแลนมาเขาจะสั่งสแลนอยู่นี่
ถมหลุมบัดนี้
แถวเสาแถวนี้ตรงกันดีเว้ย แถวแรกเลย โครงการเฮ็ดคอกงัวบ่นี่ รวมแล้วคอกงัว
บัดนี้เฮาสิกางหลังคาจ้ะ สร้างเรากำลังตัดเหล็ก ตัดเหล็กเป็นโค้ง แล้วก็จะเอาสแลนมากาง กำลังใส่เหล็กเพื่อที่จะเป็นโครงหลังคา <laughs> บัดนี้
ผู้บ่าวมาหา
ผู้บ่าวซื้อหยัง
เอาไว้ แล้วเราบอก บ่ขึงลวดตัวนี้หว่าเนี่ย ฮะ บอกใส่แม่จุ่มแม่ง เดี๋ยว หัวจิเกาะขึ้นยากกว่า ไล่ไล่ไล่มันก็
แม่น
พอตัวเนี้ยไง
เฮาก็สิกางหลังคาละจ้าบัดนี้ นี่
ก้อนก็ได้ มันบ่มีหยัง มันก็บ่มีลวดเบิดแล้ว ลวดใส่มันแล้ว ลวดมันมีแล้ว
เฮาก็ได้กางสแลนเป็นหลังคาเรียบร้อยแล้วจ้า นี่ค่ะ เอาสีเขียว ความยาวที่พูนเอาฮอดนี่ 15 เมตรจ้า เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า บัดนี้ก็สิได้เอาต้นไม้มาลงจ้า จ้า มันก็ เฮาก็สิได้ขายพวกต้นไม้ เป็นทุเรียน เป็นบักม่วง เป็นมังคุด เป็นละมุด หลายๆ อย่างเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็แม่แพ้วก็สิเพาะผักขายนำ เฮ็ดหลายๆ อย่างขายค่ะ เพราะว่ามักการเกษตร มักปลูกเนาะค่ะ ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วจ้า แม่แพ้วก็สิอัปเดตมาให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่เรื่อยๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่แพ้วขอลาไปก่อนเด้อจ้า เพราะว่ามันค่ำละ แม่แพ้วก็สิไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ลูกให้ผัวกิน คลิปนี้ไปก่อนจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ